สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกเลขในแนวตั้งสำหรับหลักการบวกเลขในแนวตั้งเนี่ยเด็กๆจะต้องวางตำแหน่งของตัวเลขในแต่ละหลักให้ตรงกัน เช่น ถ้าตัวเลขอยู่ในหลักหน่วย ให้วางให้ตรงกับหลักหน่วย หรือถ้าตัวเลขอยู่ในหลักสิบให้วางให้ตรงกับหลักสิบนะคะ ตัวอย่างของการบวกเลขในแนวตั้งนะคะ ตัวอย่างข้อที่1นะคะ 12 บวก 3 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เลข 12 เป็นเลขที่อยู่ในหลัก 10 นะคะ เด็กๆก็นำมาเขียนได้เลย 12 บวกกับ 3 3 อยู่ในหลักหน่วย นักเรียนจะต้องเขียนเลข 3 ให้ตรงกับเลขอะไรคะ ให้ตรงกับเลข 2 นะคะ เพราะว่าเลข 2 ก็อยู่ในหลักหน่วยเช่นเดียวกับเลข 3 หลักการบวกให้บวกจากด้านหลังไปด้านหน้า หรือว่าจากหลักหน่วยมาหลัก 10 นะคะ สำหรับหลักหน่วยมีเลข 2 กับเลข 3 ให้เด็กๆบวกกัน 2 บวก 3 ได้เท่าไหร่คะ 2 บวก 3 ได้ 5 1 ไม่มีตัวบวก เราดึงลงมาได้เลย ข้อนี้ก็จะตอบ 15 นะคะ ค่ะสำหรับข้อที่ 2 นะคะ 15 บวกกับ 23 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม 15 เลข 1 อยู่ในหลัก 10 เลข 5 อยู่ในหลักหน่วย บวกกับ 23 ซึ่งเลข 2 จะอยู่ในหลัก 10 และเลข 3 จะอยู่ในหลักหน่วย นักเรียนสังเกตดูว่าคุณครูจะเขียนหลักของตัวเลขในแต่ละหลักตรงกันเลยนะคะ วิธีการบวกให้บวกจากด้านหลังมาก่อน เช่น ข้อนี้เลข 5 กับเลข 3 จะอยู่ในหลักหน่วย นักเรียนก็สามารถบวกกันได้เลย 5 บวก 3 ได้เท่าไหร่คะ เอา 5 ไว้ในใจนะนับต่อไปอีก 3 ค่ะ 5 แล้วก็ 6 7 8 ได้ 8 ค่ะ ต่อมาหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็ไปบวกกันที่หลัก 10 หลัก 10 มีเลข 1 กับเลข 2 บวกกันได้เท่าไหร่คะ วิธีการบวกเช่นเดิมให้นำเลขที่มากกว่าไว้ในใจ และนับต่อด้วยเลขที่น้อยนะคะ 2 ไว้ในใจบวกอีก 1 เป็น 3 ข้อนี้ก็จะตอบ 38 ค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 3 นะคะ คุณครูให้เลข 15 บวกกับ 7 นักเรียนก็ตั้งเลข 15 ที่เป็นตัวตั้งบวกกับ 7 ที่อยู่ในหลักหน่วย เขียนเลข 7 ให้ตรงกับเลข 5 นะคะ เพราะว่าอยู่ในหลักเดียวกันคือหลักหน่วย 5 บวก 7 ได้เท่าไหร่คะ 5 บวก 7 ได้ 12 12 ใส่ 2 ทด 1 ทด 1 ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาบวกในหลัก 10 ค่ะ ในหลัก 10 มีเลขอะไรบ้างคะ มีเลข 1 1 บวก 1 ได้เท่าไหร่คะ 1 ที่ทดไว้กับ 1 ที่เป็นตัวตั้ง 1 บวก 1 ได้ 2 ข้อนี้ก็จะตอบ 22 ค่ะ ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนำสมุดวิชาคณิตศาสตร์มาทำการบวกเลขจำนวน 10 ข้อ เดี๋ยวคุณครูจะส่งโจทย์ให้ในกลุ่มไลน์นะคะ ให้เด็กๆบวกลบเลขในแนวตั้งผ่านกระดาษทดด้านนอก และนำคำตอบมาเขียนลงในสมุด ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ